Trap Member ของเราในเดือนนี้ผมขอขอบคุณคุณพจน์พิสนภู คุณ Resident Evil สถานอาศัยแห่งความชั่วร้าย และคุณ Dark Horizon มากครับผมที่สนับสนุนเราในเดือนนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ VFT by TRAP Channel ครับผมในคลิป Vanguard Zero วันนี้กลับมากันอีกแล้วนะครับ วันนี้จะมาจัด deck deck หนึ่งที่น้องๆ หลายๆคนน่าจะรอแหละนะครับนะแล้วก็ เปิดได้เอามาเล่นกันก็ ถือว่าดีมากครับ น่าจะมีคนอวยเยอะนะครับ กับ deck Link Joker ครับ สายในวันนี้คือสาย Chaos Breaker นั่นเองนะครับผมนะ Chaos มาแล้วนะครับนะโอเค ก่อนอื่นต้องบอกก่อนว่า deck Link Joker เป็น deck หนึ่งที่ถูกเปลี่ยนเทคไปหลายตัวมากๆนะครับ ถูกเพิ่มเทคมาหลายตัวมากๆ เพราะว่าไม่งั้นมันจะโกงมากๆใน Vanguard Zero นะครับ อันนี้ทำให้รู้สึกว่ามันไม่โกงนะครับผมนะโอเค มาเริ่มกันเลยครับ ตัวเริ่มเป็นดัตเทลยูนิคอนนะครับผมนะซึ่งต้องบอกก่อนว่า deck เนี้ยมันจะไม่สามารถเอาทวัชชิลมายัดได้แล้วนะ เพราะว่าตัว Chaos เองนะครับ มันจะเน้นหนักไปกับการเล่นกับ Star Vader มากกว่า โดยทั้งหมดใน deck ควรจะต้องเกือบเป็น Star Vader ทั้ง deck มันจะทำให้มันเล่นได้ง่ายกว่านั่นเองนะครับ เกรดหนึ่งครับโฟตอนนะครับผมไอ้ขออภัยพาราเดียมนะครับพาราเดียมมีการแก้เทคเล็กน้อยครับผม มันบอกว่าเมื่อเริ่มต้น turn counter blast หนึ่งนำมันเข้าสู่ soul แล้วก็ล็อก rear guard นะครับนะที่ unlock ใน turn ของฝั่งตรงข้ามช่วง end phase นะครับ ก็จริงๆอ่ะมันไม่ได้ทำการกด skill ทันทีในช่วง end phase เพราะว่าเดี๋ยวไม่งั้นมันจะยุ่งยากเกินเกินไปนี่เลยบอกว่าเข้า turn เข้าเข้าเข้า turn เราก่อนแล้วค่อยทำ skill นี้นะครับผม ใครที่มี skill end phase แล้วตายหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็ สบายๆนะครับ ก็ตายได้เหมือนเดิม เหลือใบหนึ่งครับ ไม่รู้ใส่อะไรใส่ตัวตีหมื่นไปครับ จบติด Star Way นะครับ พี จี Star Way สามครับ จริงๆมันมี พี จี แบบเดียวนะครับ แล้วก็จะมีตัวเฮดล็อกบวก สามพัน ครับผม สี่ ใบแค่นั้นเอง เกรดสองครับ Colony Maker นะครับ อันนี้ก็มา search ตัวครับ มา search อย่างพวก Palladium หรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับได้ แล้วก็จะเป็นตัวตี สิบสอง ครับ เน้นตีแรงเข้าไปนิดนึงนะครับผม เพราะว่าในชุดนี้อาจจะไม่ได้ลง rear ในช่องหลังบ่อยนะครับ แถวหลังบ่อย เพราะว่าอาจจะต้องมาทิ้งมือในการล็อกหรืออะไรอย่างนี้ อ่าตัวตี hit lock ครับผมในช่วงถึงเกรดสองอันนี้ใส่ไว้สองใบ ถ้าขึ้นมาก็ดีครับ ไม่ขึ้นก็ไม่เป็นไรนะครับ สุดท้ายจะเป็นตัวนี้ อันนี้จะเป็นตัวเดียวใน deck ที่ไม่ติด Star Vader นะครับผมเอามาตี hit van เฉยๆแล้วก็จับ rear ของเขาล็อกทิ้งไปได้นะครับนะเอามา combo กับในส่วนของ Chaos โหดอยู่ Chaos นะครับผมเปลี่ยนเทคไปค่อนข้างเยอะ อยากให้ฟังกันดีๆ มี text ในช่อง Vanguard limit break สี่ เมื่อเริ่มต้น turn ฝั่งเมื่อเริ่มต้น turn เรา counter blast หนึ่งครับ เลือก retire rear guard ที่ถูก unlock นะครับผมใน turn ในในช่วง end phase ของฝั่งตรงข้ามนะครับ แล้วก็จั่วหนึ่งอันนี้เทคน่าจะทำกี่ครั้งก็ได้นะ เพราะว่ามันไม่ได้บอกแล้วก็ อ่ามันไม่ได้บอกด้วยว่า อ่าในส่วนของหนึ่งเนี้ยอ๋อมันเปลี่ยนจาก soul blast เป็น counter blast ด้วยนะนะครับเพราะว่าเดี๋ยวมันให้กิน counter blast หมดเลยนะครับมันไม่ได้บอกด้วยว่าเขากี่ครั้ง เราสามารถเขาได้หลายครั้งก็ได้นะ ถ้าไม่นี่พอนะครับแต่ว่าส่วนใหญ่ก็จะไม่พอกันหรอกนะครับแค่ตอนนั้น soul blast soul แบบไม่มีอะไรใช้ยังไม่พอเลย อันนี้เปลี่ยนเป็น counter blast ด้วยนะครับแล้วมีเทคนึงเป็น text Vanguard ครับผม counter blast หนึ่งทิ้งมือ สอง ปกติมันจะเป็น counter blast หนึ่งทิ้งมือหนึ่งมั้งแล้วก็ล็อกอันนี้คือทิ้งมือ สอง ติด Star Vader ล็อก rear guard ฝั่งตรงข้ามหนึ่งใบคืออันนี้ทำให้มันไม่ดูไม่โกงเอามากๆเลยนะครับผมนะแล้วก็จะมีตัวรองครับตัวรองนี่ก็จะง่ายๆ เมื่อลงมา counter blast สองล็อก rear guard ฝั่งตรงข้ามหนึ่งใบบินนี้บวกห้าพันแค่นั้นเองไม่มีอะไรมาก อันนี้ใส่ไว้ติดไว้เฉยๆนะครับเป็น Star Way เหมือนกัน แล้วก็จะมีตัว Infinite Zero ครับนะลงมาเมื่อ break ride ทับ counter blast หนึ่งล็อกอ่าแถวหน้าหนึ่งหลังหนึ่งนะครับ van บวกหมื่นจบไม่มีอะไรมาก แล้วก็ติดเนบิวล่ามาเผื่อพลังแบบ counter blast หมดไม่มีอะไรเล่นละก็เอาเนบิวล่ามาช่วยในการปั่นพลังก็ได้แล้วมันแค่ counter blast หนึ่งเองในการล็อกแถวหลังนะครับ วิธีการเล่น deck นี้ครับ จริง ๆ มันไม่มีอะไรเลย มันไม่มีอะไรจริงๆนะครับเอ่อ ride ขึ้นมามันตีกันอะใน ride ช่วงเกรดสองมีตัวเนี้ยตีเข้าไป ถ้าตีฮิตก็ล็อกแค่นั้นเองนะครับ แล้วก็ถ้าเราเกิดขึ้นมาปุ๊บ ขึ้นเป็น Infinite Zero ได้ก็เป็น Infinite Zero ก่อนนะครับผมเป็น Infinite Zero เสร็จปุ๊บนะครับ เวลาถึงช็อตที่เราจะเบรกเราก็เบรกแต่ต้องบอกก่อนนะ อันนี้ต้องเลี้ยง dam เรากับเขาว่าให้มันเสถียรเสถียรกันนิดนึงนะ ไม่ใช่ว่าเราแบบกด dam ไปไกลๆ แล้วก็เล่นมันจะเล่นยากนะครับนะ deck เนี้ยมันจะเริ่มเล่นได้ตั้งแต่หลังที่เรา limit break ไปต้นไปเนี่ยปลายเกมอ่ะ deck นี้จะปวดมากๆเลยนะครับอ่ะเราข้ามไปเลยแล้วกันถึงตอนที่เราสามารถ break ride ได้ เราเอา Chaos break ride นะครับ counter blast หนึ่งล็อกหน้าล็อกหลังเขาอย่างละตัวนะครับผมนะนี่ก็จะเป็น trick ปกติของตัวมันเนาะนะครับพอล็อกเสร็จปุ๊บนะครับอ่าตัว Chaos เองเนี่ยอยากให้มองไปอย่างหนึ่งมากกว่าคือถ้าฝั่งตรงข้ามเนี่ยมันล็อกหน้าล็อกหลังไปอย่างละตัวแล้ว แล้วฝั่งตรงข้ามอ่ะมีห้า dam อ่ะถ้าฝั่งตรงข้ามมีห้า dam แล้วยังเหลือตัว intercept ตัวหนึ่งอ่ะให้ใช้ text Chaos counter blast หนึ่งทิ้งมือสองแล้วล็อกตัวนั้นทิ้งไปเลย แต่ถ้าฝั่งตรงข้ามยังมีสี่ dam สาม dam เดี๋ยวเพิ่งไปใช้นะ เพราะว่ามันรู้สึกว่ามันยังไม่คุ้มที่จะใช้เท่าไหร่ เพราะว่ามันไม่ได้ใช้การ soul blast มันใช้การ counter blast หมดเลยแล้ว deck มันไม่มีตัวหงาย dam คืนนะครับผมอ่ะโอเคล็อกเสร็จปุ๊บนะครับถ้าเขามีห้า dam อย่างที่เราบอกปุ๊บ counter blast หนึ่งทิ้งมือสองล็อกไปเลยนะครับนะแต่ในตอนที่ก่อนใน turn หน้านี้ก่อนหน้านี้ถ้าเราจะเซตเป็นพวกเป็นไอเนี่ยนะครับไอตัวลันเทียมเนี่ยนะครับลาทัมเทียมเนี่ยเราก็เซตไว้ข้างหลังเวลาเห็นล็อกปุ๊บ turn นี้มันก็จะบวกเยอะมันบวกได้มากสุดถึง เก้าพัน พอล็อกไป สาม ตัวใน turn เดียวนะครับพอล็อกเสร็จปุ๊บทีเนี้ยในแถวหลังเราจะอาจจะเซตเป็นพาราเดียมทิ้งไว้สักตัว สอง ตัวก็ได้เผื่อเก็บแถวหน้าเขาไว้ถูกล็อกตลอดเวลาเขาห้า dam นะเกิดมี พี จี บนมือเยอะอะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็เซตแถวหน้าเป็นตัวโจมตีให้หมดเลยครับนะโจมตีเข้าไปครับหนึ่ง สอง สามอ่าเวลาอย่างเงี้ยเขาต้องปา พี จี อยู่แล้วแหละถ้าเขาสี่ dam ก็ต้องแบบรับ dam ที่ห้า dam ที่หกอะไรเงี้ยค่อนข้างแรงอยู่แล้ว จริงๆประมาณสี่ dam อ่ะก็ทำได้นะสี่ dam ก็ยังทำได้อยู่ที่จะล็อกแบบแถวหน้าไปสองตัวเลยนะครับแต่สาม dam เนี่ยไม่ค่อยแนะนำแล้วเอา van โจมตีครับถ้าสมมุติว่าเขาไม่ตายใน turn นี้นะครับก็เข้า turn เขาเหลือ van ตัวเดียวใน turn เนี้ยยังไงเรามี rear อยู่แล้วเขาต้องตีเต็ดตัด intercept เราอยู่แล้วถ้ามันไม่ใช่ clan ที่ van เก่งจนแบบ van สามารถ van คนเดียวปั่นเขาได้แบบเผาเขาเผานู่นเผานี่เขาได้อย่างเงี้ยก็จะไม่ค่อยมีผลอ่ะพอจากการปุ๊บฝั่งตรงข้าม unlock พอเข้า turn เราใหม่นะครับก็จะใช้ text ในส่วนของตัว Palladium ก่อนต้องกด Palladium ก่อนไม่งั้นเดี๋ยว text Chaos ใช้ไม่ได้ counter blast หนึ่งล็อกเราถ้าเรามี counter blast เหลือนะล็อกแถวหน้าทิ้งไปเลยสองใบนะครับแล้วก็ค่อยกด text ของ Chaos ถ้า counter blast เหลือนะค่อยกด text Chaos counter blast หนึ่งอ่ายิงตัวที่ unlock แต่พอมันถูกล็อกไปแล้วมันจะถูกยิงไม่ได้ใช่ไหมแต่เราจะได้มือขึ้นมาแทนนะครับผมอันนี้เป็น trick แต่ไม่รู้ในนี้มันทำได้ป่ะแต่คิดว่าน่าจะทำได้มันน่าจะ chain สลับตรงนี้กันได้นะครับแล้วก็ทำให้เราได้มือขึ้นมาแทนแต่ใน turn นี้คือ counter blast เราจะเกลี้ยงเลยจริงๆมันก็ควรจะเกลี้ยงอยู่แล้วแหละเพราะว่าถ้าเราล็อกคืนไปสองตัวอันนี้เราจะใช้ได้แค่ครั้งเดียวเพราะว่านี่มันใน turn ที่แล้วมันมีตัวกิน counter blast คือ Infinite กินไปหนึ่ง Chaos กินไปสองอันนี้ก็ทำอีกนะครับผมนะแต่ว่ามันจะทำอย่างเงี้ยเวลาเรามี Palladium อ่ะมันจะทำให้เราไม่เสียมือนะครับในการล็อกเพิ่มแค่นั้นเองแล้วก็ล็อกแล้วก็จะตีโหมเข้าไปใหม่นะครับสอง turn ที่เขาถูกล็อกแถวหน้าในการตัดเซฟถ้าเขาไม่มี พี จี มากพอก็พินาศครับโอเคหรือว่าเขาไม่ลาทิวหรือว่าเขาไม่ over แบบได้ trigger แบบรัวๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็สบายนะครับผมโอเคประมาณนี้ครับสำหรับวิธีการเล่น deck นี้นะก็คือไม่ได้มีอะไรมากนะครับจริงๆสามารถมัน deck มันสามารถเป็นยืนเป็น Chaos ก่อนก็ได้นะจับ Chaos ล็อกไปเลยตั้งแต่ต้นเกมแล้วก็เอาตัวเนี้ยไปตีให้มัน hit van แล้วก็จับล็อกเพิ่มก็ได้นะครับหลังจากนั้นก็ใช้ Palladium ช่วยล็อกไปเรื่อยๆก็ทำได้เช่นกันนะครับผมอันนี้แล้วแต่สถานการณ์ของการเล่นแต่ละคนมันที่เราพูดเนี่ยมันคือท่าใหญ่ของมันที่มันทำนะครับมันอาจจะไม่ใช่ deck ที่ใครตั้งความหวังไว้อาจจะผิดหวังนิดนึงเพราะว่ามันอาจจะไม่ใช่ deck ที่เก่งเหมือนยุคของการ์ดจริงที่มันเคยออกมานะครับแต่ก็ยังมีความโหดในแบบของมันและมันก็ค่อนข้างจะดูเสถียรด้วยนั่นเองนะครับผมประมาณนี้กันครับสำหรับคลิปนี้นะครับถ้าชอบกดไลค์ตามกด subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปต่างๆแล้วผมอยากสนับสนุนแล้วผมเป็นสามารถสมัครเป็น Trap Member ได้เพียงเดือนสามสิบห้าบาทฝากร้านครับผม Trap Shop นะครับนะก็มีการเปิดนะครับหรือว่ามีสินค้าภาควีจำหน่ายนะครับสามารถเข้าไปดูกันได้สุดท้ายนี้ฝากแฟนเพจเราด้วยนะครับ VFT by TRAP Channel วันนี้ไปแล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่างๆครับผมสวัสดีครับ